สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของบ่าวอุดรตลอนต่างแดนอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะบ่าวอุดรนะฮะจะพาทุกคนมาตลอนที่บ้านร้างนะครับ ที่ประเทศเกาหลีนะครับผม <laughs> มันไม่เชิงว่าเป็นบ้านร้างนะครับ แต่คนที่นี่เขาจะเรียกว่าบ้านโบราณนะครับผมเรียกว่าบ้านโบราณนะครับ แต่ว่าเพื่อความไม่น่ากลัวนะฮะเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่าครับผมเปลี่ยนเสียงเพลงกันนิดนึงนะ พร้อมยังครับทุกคน เดี๋ยวดูรอบนอกนะฮะ บ้านโบราณในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นบ้านสมัยก่อนนะครับผมบ้านสมัยโบราณเลยนะครับ ที่คนเกาหลีเขาทำรู้กันใช่ไหมครับว่าที่นี่เป็นเมืองหนาวนะครับผมหน้าร้อนจะมีแค่ไม่กี่เดือนนะครับ ถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่กลางคืนก็ยังหนาวจัดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านของคนเกาหลีนะครับ สังเกตดูเลยครับ เขาจะใช้ดินนะฮะเขาจะทำกำแพงที่หนามากๆ หนามากนะครับ อันนี้คือบ้านโบราณนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพูดถึงบ้านบ้านสมัยสมัยปัจจุบันอ่าด้วยนะ ก็คือเนี่ยฮะเขาจะใช้หินเท่าที่หาได้นะครับ แต่บ้านเขาหินเยอะมากนะครับ เป็นหินตามภูเขานะครับผม ก็จะเอาหินที่แบบว่าก้อนขนาดไล่เลี่ยกันนะครับ มาวางซ้อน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 กัน โดยใช้ดินนะครับ ใช้ดินจากการเผานะครับ แล้วก็มาแปะแปะแทนปูนนะฮะ แล้วก็เอามาเรียงเรียงเรียงที่ทำอย่างนี้เพราะมันจะให้ความอุ่นมากๆนะครับ เหมือนกับเราไปอยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดินแล้วมันจะมีความอุ่นมากนะครับผม กลางคืนนะครับ อ่า กลางคืนเนี่ยจะให้ความอบอุ่นมากๆ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงที่ว่าหน้าอากาศร้อนนะครับ มันก็จะจะเพิ่มความเย็นนะครับ จะเย็นนะครับ ดินที่นี่ แต่พอหน้าหนาวมันจะอุ่นนะฮะ แล้วก็ไม้นะฮะ ไม้ที่ทำหลังคานะครับ จะเป็นไม้สนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม้สนเนี่ยมันจะไม่ผุง่ายนะครับ เท่าที่สังเกตเห็นนะครับผม คือผมจะเห็นแทบจะทุกที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านไหน อำเภอไหน ตำบลไหน เราจะเห็นบ้านแบบนี้นะครับ อยู่แทบจะทุกที่เลยนะครับ ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ อืม ตอนนี้นะทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เห็นเหมือนบ่าวอุดรไหมครับผม ดูดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ บ่าวอุดรเห็นแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ รถเข็นฮะ ทุกคนเห็นรถเข็นใช่ไหมครับ เห็นใช่ไหมครับ รถเข็นนะฮะ จะให้ดูรถเข็นนะครับ อ่า มัน มันพังแล้วนะครับ รถเข็นตัวนี้ อ่า จะ มัน มันจะเหมือนรถเข็นบ้านเรานะครับ ก็คือทำจากไม้ไผ่นะครับ สมัยก่อนเราก็จะมีล้อสองล้อนะครับ ไว้สำหรับเข็นผัก เข็น อ่า ของ อ่า ในไร่นะครับ แต่ทุกวันนี้เขาไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีล้ำหน้าแล้วนะครับผม ใช้รถไถครับ <laughs> โอเคฮะ อ่า มาเข้าเรื่องกันต่อครับผม นี่นะครับ อ่า ห้องนี้นะครับ ห้องนี้นะครับ น่าจะร้างมานานมากเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นที่ อ่า อ่า เก็บอุปกรณ์ อ่า ทางการเกษตรนะครับ ดูหลังคาครับ จะใช้หญ้านะครับ มุง แล้วก็ใช้ดินแปะ แปะด้านล่างเนาะ เพื่อให้ความอบอุ่น เพื่อให้หญ้านั้นมันอยู่นะครับ นี่ครับ ดูด้านนอกนะครับ อาจจะดูไม่ ไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ ดูด้านนอก อืม มันจะเป็นหลังใหญ่เนาะ แต่เข้าไปข้างในนะครับ อาจจะเป็นห้องเล็กๆหลายๆห้องสับซอยกันนะครับ เป็นห้องเป็นสัดส่วน แต่เขาจัดแบบเป็นระเบียบมาก คือมองจากข้างนอกนะครับ อาจจะเป็นระเบียงเป็นอะไรธรรมดานะครับ แต่ข้างในเนี่ย อ่า เขาจะทำเป็นห้องหลายห้องมากๆเลยนะครับ เป็นหลายห้องอาจจะดูแคบหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาจะ อ่า แยกส่วนว่า เออ ตรงนี้คือที่สำหรับนั่งทานอาหารนะ นี่คือที่นั่งเล่นนะ ตรงนี้คือที่สำหรับนอนนะครับ เขาจะแยกส่วนแล้วก็ อ่า สะอาดมากนะครับ ข้างในจะคล้ายๆของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่มีมู่ลี่กั้นนะครับ ข้างในจะดูสวยมาก เขาจะไม่ค่อยเน้นข้างนอกนะครับผม ถึงแม้ว่าบ้านปัจจุบันนี้จะทันสมัยขึ้นนะครับ เขาก็ยังทำอย่างนั้นนะครับ คือเหมือนหลังใหญ่นะครับ แต่พอเข้าไปข้างในจะมีห้องเล็กๆ ซอย ซอยหลายๆห้องเยอะมากนะครับ แต่ว่าแต่ละห้องเขาก็จะแยก แยก อ่า เป็นสัดส่วนอย่างดีเลยนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาเดี๋ยวผมจะถ่ายทำ อ่า บ้านที่ ที่ อ่า เป็นสมัยปัจจุบันนี้ให้ดูนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ บ่าวอุดรก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ